สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพ่อแปลก แต่ว่าเป็น
เออ แต่ว่า
chapter สอง
ใช่ แม่แปลกไม่ใช่เออ แล้วก็น้อง
อะ
เดี๋ยวคนอื่นอาจจะงงว่านายคือใครก็คือฝาแฝดนั่นแหละ แต่แค่เล่น แต่แค่อันนี้คือตัวจริง
แฝดตัวจริงอะไร
ไม่ อันนี้คือน้องฉันไง
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เนี่ยคือแฝดตอนแรกอ่ะ อันนี้คือน้องตัวจริง น้องมาเราจะมาเล่นกัน
ไปนั่งด้วยนั่งด้วย ไป เอาแม่แปลก
เอา
chapter สองว่าเราจะมาเล่นให้ผ่าน
เอา
พี่เคยบอกตอนที่กำลังอัด
เริ่ม มาเข้ามาเลย
พี่อัดเป็นห้าคนไม่ใช่เหรอ เอ้ยสองนี่นะ เอ้ยน้องขอไปคนขับ น้องจะขับชนพ่อง
อื ม วิ่งหนี
จอยดีมาโคฟอแดดเซอร์แอนวี อีเมดหน่อยอีเจนหมด
เออเฮือหัวโคก
อีเจนบอก ก็จีจี วอล โอ้โหคุณ
หนึ่งสอง
ฮะ บทหนึ่ง
ไม่เราไม่วาร์ปอ่ะ
บทหนึ่ง chapter เย่บอบอกว่าไม่วับวับปุ๊บ ต้องรอให้บ่นก่อนถึงจะ ยอมทำทุกอย่าง
จะทำ เฮ้ย
เอ้ยเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ โอเคโหลดเสร็จละ
ของพี่ยังโหลดไม่เสร็จของน้อง
อ่าช่วงตอนคืนน่ากลัวจังเบย
น้องทำอะไรเนี่ย
โหลดเสร็จแล้ว เนี่ยชัดเลย
ภาพวาด
ใน chapter หนึ่ง เป็นเหมือนภาพวาดครอบครัว ที่สูญเสียหายไปจากโลกนี้
ไปทีละคน หาที่พักพิงน้องตาม
ไอ้
น้องตาม
เสื้อของพวกเราเป็นสีม่วงเย่
น้องตามมา พี่ว่าพี่จำได้มันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ขอบมุม
ตรงที่เราปิว
ใช่ พี่ปิวอะ <laughs> ครั้งที่แล้วก็แบบ
ไม่รู้เรื่อง
พี่พี่กดโครูทอ่ะ แล้วมันก็ติ๊กแล้วมันก็แบบพุ่งแล้วก็กระเด็นไปเลย
พี่เพิ่งมารู้ตอนอัดเสร็จ
ใช่ นี่เพิ่งมารู้ตอนอัดเสร็จ โอ้โห ตอนนี้ก็กังวลอยู่เนี่ยว่าใครจะคิดว่าพี่พี่ใช้แฮกแล้วก็มา report พี่เนี่ย
รอด้วย ไม่รอเลยเผื่อพี่ปิวไปอีกแล้วน้องหาไม่เจอ ตอนนั้นเกือบหลงอ่ะ แต่โชคดีน้องแอบ อืมนี่ไงเจอทางเดินแล้วทางไหนที่พี่ไปอ่ะ
อืม
ที่พี่ไปดิบุกบ้าน
น้อง เราไปดูที่ป้าย ประตูรูปเหรอ นี่แหละ
พี่กดวิ่งมาตลอดเลยอ่ะ รอด้วย
ไม่ใช่บ้านหลังนี้นี่
เอ้ยแต่ว่ามันมีมือ เนี่ยมือใหญ่
ไม่ใช่บ้านหลังนี้เนาะ
น้องเคยเห็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละ มือใหญ่มาก
เรา บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นมั้ง
เนี่ยมือโคตรใหญ่ ไปไหนเนี่ย
ฝั่งเนี้ย
ไม่ใช่ว่าพี่เดินไปเดินมาพี่หลง
ไม่ใช่พี่เดินไปตรงมาแล้วพี่กระเด็นอีกนะ
ขอเพิ่ม stamina ก่อน รอด้วย ตี
กุญแจคลังสินค้า
มีอะไรให้เก็บไหมในเนี้ย
ไม่มีตาม
ไม่มียกเว้นกุญแจ
ตามมา
รอด้วยอย่ากดวิ่งตลอดเวลาดิ น้องถามหน่อยพี่จะกดวิ่งอะไรตลอดเวลา
ยังไม่ได้กดวิ่งเลย เนี่ยยังไม่ได้กดวิ่งเลย
มันย่อไม่ใช่วิ่ง
เดี๋ยวแล้วทำไมน้องย่อแล้ววิ่งเร็ว
น้องกดวิ่งไปด้วยกดย่อไปด้วย กดย่อเร็วกว่ากดวิ่ง
ไม่ใช่ทำแบบนี้มันพุ่งกระเด็นไปอีกนะ ทีนี้ถ้ามันกระเด็นออกนอกเขตแบบนี้จบเลยนะ
จบคลิป ไม่ใช่จบแมป
จบคลิปใช่ จบคลิปไม่ใช่จบแมป แง่เลย
ฮะ
เราหลงอยู่ในป่า
ไหน ตรงนั้นไงตรงนั้นไงต้องจำได้ นี่ทางเดิน ที่สุดแสนจะรกร้าง เจอบ้าน
นี่มันฟาร์ม น้องตามมา
อยู่ในฟาร์มเนี่ย
ไม่ใช่อยู่ในฟาร์มตามมา เห็นพี่ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เห็น
น่ะ
ต้อง ไหนวะ
พี่ พี่กำลังจ้องมอง น้อง อยู่ ตลอดเวลา นั่นไง
โอ้ย
น่ะ หายเลย นี่
พี่มองไม่เห็นตัวเอง
<laughs>
โอ้พี่ตามโทรศัพท์น้องเหนียวไปหมดเลยนะเนี่ย
เหนียวอะไร
พี่จำทางพี่จำทางเดินได้ไหม ทางเดินที่จะไปสู่หมู่บ้านแป๊บนึงขอเพิ่ม stamina ก่อน
พี่รู้ เดี๋ยวพี่ต้องเอาอันนี้มาเปิดก่อน You need hut key ก็เนี่ยกุญแจ อ่ะอ้าว
ทำไม
ไม่ใช้ดันเหรอ ทำไมสภาพเป็นเงี้ย
น้องเก็บได้จาก ถูกใจ น้องเก็บค้อนมาได้ จากในห้องน้ำ
เอ้ยพี่ติด
นี่ไงบ้านที่น้องมาแอบ จากคุณแม่
น้องใช้กุญแจอะไรเปิด น้องตามมา ต่อไปคือบ้านเราแล้ว น้องเราต้องตามหาที่ตักน้ำแล้ว แล้วก็แอปเปิลนะ
อาหารหิว
เราต้องไปตักน้ำมาหนึ่งหนึ่งถังเพื่อมาเติม
หิว หิวมากเลยตอนนี้ เราเดินหลง หลงทางที่พี่มา
น้อง พี่ไม่ได้พาน้องสวยนะ นั่นไง บ้านพัก
มันพักพิงของพวกเรา
อ้าวไม่ใช่หรอ เป็นฟาร์ม
อ่าหิวพอดีเลยเข้าฟาร์มหน่อย เหตุนี้ผมจะมาบ้านครัว
น้อง เอาเอาขวดมาขูดจนกว่าจะเจอไอ้ที่น้องเจอ
ครัว
เบาะนั่งนั่นน่ะ เราต้องเอามาประกอบรถเพื่อขับหนีออกจากที่นี่
ได้เบาะนั่งแล้ว
ไหน โอเค งั้นออกเลย เพราะว่ามันในนี้มีแค่เบาะนั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแอปเปิล แอปเปิลติดสถานะ
เราได้แค่เดียวออกมา
แป๊บนึงขอกินอาหารก่อนมันหิว
เขาเก็บเตรียมไว้ก็จะ
อยู่ไหนเนี่ย
หยุดหน้าฟาร์มเนี่ย
อ๋อ
ไปทางนู้น
ความซวยมาเยือนแต่ความโชคดีไม่มาเยือน ชุดพวกเราสีม่วง นี่อ่ะตรงที่พี่ปิวมา ดูท่าน่าจะไม่ใช่นะ
นี่พี่ไม่ได้พาไปที่บ้านโดยตรงนะเนี่ย
อ่ะพาไปแหล่งน้ำ
พี่ พี่ พี่พามาเก็บแอปเปิลกับเอาน้ำไป มาทำไม แล้ว
ทำไม
น้องเก็บของน้องไว้ด้วย ของน้องอ่ะ ให้น้องเอาไปเติมเครื่องกรองน้ำกิน ส่วนพี่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้ที่บ้านนั้น เก็บไว้ ได้ยัง
อืม ได้ละ
โอเค ตามมา
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ อย่ากดวิ่งตลอดเวลาได้ไหมน้องตามไม่ทันเนี่ย
ไอ้จุดนี้นี่ไงที่พี่พุ่งอ่ะ และใช่ เราเดินตรงนี้ใช่ไหม แล้วพี่พุ่ง เราเลี้ยวไปทางนู้น
ใกล้ๆแหล่งน้ำ แต่น้องดันไม่เจอ
ก็ที่จำได้ตรงนี้จะมีป้ายบอกทาง
ใช่ไม่มีป้ายบอกทางแต่มีหินบอกทาง เป็นไงบ้าน
ในที่สุดก็เจอ
นี่อ่ะจุด
น้องเอาของมาประกอบรถ
นี่อ่ะจุดที่แม่พุ่งอ่ะ
น้อง
ฮะ แป๊บนึง
น้องน้องมา
แป๊บนึง โอ้ยกอบ ที่นั่ง เอายังประกอบไม่ได้นี่นะ
น้อง
อะไร
มันนี้มาต่อเติมตรงนั้นทำไม
น้องรู้แล้วน้องก็เติมตรงนั้นน่ะ โอ้ทำให้โทรศัพท์น้องหนีหายหมดเลย
น้องมานี่ น้องมานี่
มาแล้ว
แล้วถือถุงน้ำ เอาน้ำเติมในนี้
อ่ะถึงแล้ว น้ำเติมในนี้
ดี
อ่ะมืดแล้ว
เดี๋ยวพี่วาง พวงมาลัยก่อน